สบายดีทุกคนเนาะ อ่ะ จะมาเฮ็ดคลิปถอนเนาะ อ่ะ จะมาถอนเอาฤกษ์เอาชัยเนาะ ปีใหม่เนาะ พอร์ตนี้ <coughs> นำเก็บตั้งแต่เดือนสองมาเนาะ วันที่ยี่สิบปลายนี่แหละเนาะทุกคนเนาะ เติมเข้ามาเนาะ ก็บ่ได้ถอนเนาะ ก็ออมไว้เนาะทุกคนเนาะ สิถอน เจ็ดพัน เนาะ <coughs> สิถอนไปซื้อสิ่งที่อยากได้เนาะทุกคนเนาะ แล้วก็ลองสงกรานต์ก็เรียกว่าใช้เงินมาหลายเนาะ <coughs> เดี๋ยวก็หาเงินแล้วก็ถอนเนาะทุกคนเนาะ <coughs> ไว้ <coughs> ซื้อนี่ก็นำถอนเข้ากลุ่มซื้อขายเนาะ คือเขาเจ้ารับซื้อรับขายเหรียญเนาะ ก็ถอนไปเนาะทุกคนเนาะ <coughs> ที่จริงก็บ่อยากอันเฮ็ดคลิปถอนปานใดมันล่อตาล่อใจเนาะ เดี๋ยวสิว่า <coughs> อ่า มีแต่นำซี้นะเนาะ <coughs> ทุกๆการลงทุนมันมีความเสี่ยงเด้อเนาะ สำหรับแต่ละคนเนาะ นำก็บ่อยากชักชวนไผมาลงทุนเนาะ ไผอยากเทรดจั่งใดก็เทรดเนาะทุกคนเนาะ นำเทรดได้นำก็เทรดต่อ นำก็หาเงินเนาะทุกคนเนาะ <coughs> ขออภัยเด้อทุกคนเด้อ เจ็บคอเนาะ เป็นไข้หน่อยหนึ่ง บ่สบาย <coughs> อ่ะ <coughs> อ่ะ เนาะ เจ็ดพัน ถอนสำเร็จเนาะทุกคนเนาะ <coughs> ที่จริงนำกะสวอปเป็น ยู เอส ดี ซี ไว้เลยเนาะ อ่ะ อันนี้เป็น <coughs> สเตทเมนต์เนาะ เติม สามร้อยเนาะ พอนี้เริ่มต้นมาแต่ สามร้อย นี่แหละ <coughs> เทรดมา สอง เดือนไปเนาะ สอง เดือน <coughs> เดี๋ยวเบิ่งสิถอนอีก <coughs> นั่นหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ จักหน่อย <coughs> ทุกๆการลงทุนมีความเสี่ยงเนาะทุกคนเนาะ บ่อยากให้ ปกตินำจะบ่ค่อยลงเนาะ เกี่ยวกับคริปโต จะลงเกี่ยวกับคริปโตซะส่วนใหญ่เนาะ <coughs> ไผอยากหาก็ลองศึกษาเนาะ การศึกษาเป็นสิ่งที่ดีเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ นำสิถอนอีกสัก <coughs> หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปลายซะ เอาต่อไปเนาะ ที่เหลือจงไว้กับ <coughs> ยู เอส ดี ซี เนาะ จงไว้เนาะ ไว้ปั่นเทรดต่อเนาะ <coughs> เพราะว่า <coughs> บ่อยากชักชวนไผมาลงทุนเนาะทุกคนเนาะ <coughs> เพราะนำก็บ่เคยชักชวนไผเนาะ <coughs> ที่ลงคลิปก็หนึ่งเนาะ <coughs> ตัวเองมักเนาะในด้านการเทรดแล้วก็การเทรดมันก็ <coughs> เปลี่ยนชีวิตเราได้แหละทุกคนเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้เราหาเงินเนาะ อันนี้มันคือ the best ของเราเนาะ เรามัก <coughs> ทางด้านการลงทุนเนาะ มันคือสิ่งที่ว่าตอบโจทย์สำหรับเราเนาะทุกคนเนาะ อ่ะถอนไปละสองบินเนาะ <coughs> เพราะว่านำมีแนวอยากได้เนาะนำก็สิปั่นต่อเนาะทุกคนเนาะ <coughs> อ่ะ refresh ไปหนึ่ง เพราะว่าหลายคนเนาะล้มเหลวแล้วก็เซาไปเนาะ หรือว่า <coughs> บางคนก็บ่ได้แล้วก็โทษนั้นโทษนี้ซี้นะ <coughs> นำเองก็เคยล้มเหลวเนาะ <coughs> สำหรับแต่ละคนเนาะ ก็อยากลองให้เปิดใจแหละทุกคน ถ้าว่าเออบ่เปิดใจก็ก็บ่เบิ่งก็ได้เนาะ คลิปนี้เลื่อนผ่านก็ได้เนาะ <coughs> เพราะว่าคลิปทำให้ได้สำหรับคนที่อยากศึกษาตั้งใจเนาะ อันนี้คือทางเลือกเนาะ <coughs> อ่ะเช็คอินเนาะ นี่ก็เป็นกล่องของขวัญสำหรับบีคนแจกเนาะ อ่ะทุกๆการลงทุนมีความเสี่ยงเนาะ สำหรับคลิปนี้ว่ากันเท่านี้เนาะ แล้วพบกันใน อี พี ต่อไปเด้อ อ่ะถอนจิ้วๆ